มาลองถามไพ่กันดูดีกว่าว่าสถานะที่แบบไม่ชัดเจนนะคะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณไหมคะ เขาจะให้ความชัด เป็นไปได้ Wheel of Fortune กลับหัว มีโอกาสที่เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณ ถ้า หนึ่ง คุณไม่สร้างความดราม่าไม่ toxic สอง คุณให้เวลาเป็นการเป็นตัวแบบช่วยตัดสินนะคะ ว่าคุณจะอยู่กับเขาได้ คุณเข้ากับนิสัยเขาได้ แล้วเขาจะเข้ากับคุณได้ และคุณจะต้องดูแลตัวเอง ไม่เสียความเป็นตัวเอง น่ารักยังไงวันแรกวันนี้ต้องน่ารักอย่างนั้นอะเออ คือต้อง maintain ทุกอย่างให้มันแบบมันดี มันคงที่ มันไม่มีความ toxic มันมีแต่ความแบบ keep it light เออ ทุกอย่างแบบดี happy นู่นนี่นั่น ในในเชิงที่เป็นทางบวกและ เขาเรียกนะภาพบนโซเชียลมีเดียและตัวจริงของคุณนะคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีทั้งลักษณะภายนอกและภายในอะค่ะ นั่นแหละมันจะทำให้เขาตัดสินใจชัดเจนกับคุณได้ นะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะ แล้วก็อย่าไปเร่งรีบอะไรและที่สำที่สำคัญคือห้ามดราม่าห้าม toxic เด็ดขาดนะคะ เนี่ยทำตัวเองให้ดีในแบบที่เลิศๆปังๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเขาเลือกคุณแน่นอนแต่ช้า นะคะ